คลิปนี้วันนี้นะเราจะตาม อิงฟ้ากับชาล็อตนะ ไป ทำงานอีกแล้วนะวันนี้ มี ช็อตหวานช็อตจิ้น หลายช็อตมากเลยนะก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ ฝากขอบคุณ ที่ เรา ให้ กดติดตาม
<laughs>
และพิธีกรถามว่าเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริง มาฟังคำตอบกันนะ
อยากจะถามว่าคิดยังไงกับการที่เราได้เป็นคู่จิ้นกันคะ มันมีความคล้ายกับชีวิตจริงหรือเปล่าคะ คู่จิ้นหรือคู่จริงยังไงเล่าสิ
เอ่อก็รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจที่ทุกคนนะคะ support เราสองคน แล้วก็นางงามท่านอื่น ๆ ด้วยไปสู่ความสำเร็จด้วยกันเหมือนที่เราบอกเนาะจับมือ
ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยอยากไปไหนและทำอะไรคะ
ทำไมไม่ไม่ไม่ตอบเลยนะ
บอกบ้างเราอะ ถ้าได้เที่ยว
มาลุ้น เกมช็อตนี้นะว่า ดูแล้วใจคอไม่ดีเลยนะ เขิน
ฉันก็อยากจะเข้าไปทักเธอแต่กลัวเธอนั้นมีใครกลัวเธอนั้นจะไม่มีใจเพราะใจผมที่ไม่รู้เป็นยังไง
จะหมดไหมนะ
ก็เธอน่ารักเกินไป baby ต้องขอโทษครับลงเสน่ห์ให้จริงๆ
ใกล้มากใกล้ไปแล้วนะ
เธอน่ะน่าสัตว์โอโอมา lady อยากจะรู้จักอยากจะทักตอนนี้ oh girl
เร็วได้อีกนะบางที อุ้ยดูสายตาสิ
ทำไมน่ารักแบบนี้อยากจะเรียกเธอที่รักว่า baby ให้จะเป็น number one เลยนะ
ปลาเส้นน่าจะอร่อยนะคะน้ำเพชร
lady ฉันพร้อมรักเธอคนเดียวเลยตอนนี้
อยากจะเรียกเธอที่รักทุกก่อนนอน เธอจะรีบทักโอที่รักและตอนย้อน ถ้าเธอรีบนะผมก็จะรีบทักไป
โอ้ยคุณผู้ชมดิฉันหัวใจจะวายค่ะ
ผมคนดีครับจะไม่ปล่อยให้เหงาใจ
เธอมันน่าฟัดน่ารักที่สุดเลยจะรักเธอคนเดียวไม่มีพักไม่หยุดเลยตื่นนอนตอนเช้าผมจะโทรไปปลุกจะไม่มีความปวดร้าวจะไม่มีแต่ความสุข
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วค่ะ เขายังไม่เริ่มกันเหรอ โอเค เริ่มแล้ว อุ้ยมันสามารถเร็วได้อีกนะคะ
yeah.
ตอนนี้แฟนคลับหัวใจจะวายแล้ว
ใจมีแต่ความสุข จะรักเธอไปไม่มีใครไม่มีหยุดที่เรียกที่รักเพราะฉันรักเธอที่สุด
ambulance ต้องเข้านะคะ ambulance
ฉันจะไม่ไปไหนและให้ตายก็ไม่หลุดติดใจรอยยิ้มของคุณ
โอ้โห ใกล้กันยิ่งกว่า
หวานละมุนใจใจให้ใจ ผมคุย เขินแทบสุด
ก็เธอน่ารักจนไม่อยากให้ใครไปแต่ฟังแต่รักเลยไม่อยากให้มีภัยเป็นของอายได้บ่ถ้าน้องนั้นมีใจฉันจะรีบไปรับไม่ว่าเธออยู่ที่ใดมารักกับพี่ไม่มีอดทำเพื่อหนูได้ทั้งหมดอยู่กับพี่ไม่มีจนอยากได้อะไรแค่บอกมา
นิดเดียวเท่านั้น
ว่าจึงได้น้องสาวไปกับอายบ่พี่บ่าวน้องอยากไปที่ไหนไปกับพี่ได้หรือเปล่าพี่พร้อมไปทั้งหมดไม่ว่าข้าวเหนียวส้มตำไม่มีทางจะอดจะกินชาบูหรือต้มยำจะเปย์ด้วยเงินสดเธอมีค่าเทอมใจหรือยัง หลงรักเธอจังๆ
ที่พูดมาทั้งหมดเธอจะรับได้ไหมเธอคนเดียวเลยที่ฉันจะขังใครเธอจะเป็นยังไงฉันจะรับ
ってしまえばきっとこの夏は充実するのも
ไว้
ต้องขอโทษครับหลงเสน่ห์เธอจริงๆเธอน่าน่าสัตว์โอโอมาเลยเดอยากจะรู้จักอยากจะทักตอนนี้ Oh girl ทำไมน่ารักแบบนี้อยากจะเรียกเธอที่รักนะ baby ให้เธอเป็น number one เลยนะ lady ฉันพร้อมรักเธอคนเดียวเลยนะ
อยากจะเรียกเธอที่รักที่ก่อนนอนจะจะรีบทักโอที่รักก็ก่อนนอนถ้าจะรีบมาผมก็จะรีบทัก
เรียบร้อยนะคะจีน่า
จะไม่ปล่อยเหงาใจ
จีน่ายังไง
จะหมด
คุณจีน่าไม่ไหว
เธอคนเดียวเลยที่ฉันจะขังใครเธอจะเป็นยังไงฉันจะรับไม่ไหวโอ้ในตอนนี้ฉันมีเธออยู่ทั้งใจ
และอยากจะถามว่าคิดยังไงกับการที่เราได้เป็นคู่จิ้นกันคะ มันเออมันดูจะคล้ายกับชีวิตจริงหรือเปล่าคะ คู่จิ้นหรือคู่จริงยังไงเล่าสิ
ไปสู่ความสำเร็จด้วยกันเหมือนที่เราบอกเนาะจับมือ จับมือไปสู่ จับมือไปสู่ความสำเร็จด้วยกันค่ะ
แค่มีเธอ
ปังมากนะคะ
ก็พออยากให้เธอไปอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะเงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอไปอยู่ด้วยกันนะจะเอายังไงกับฉันล่ะเงินจะมีเป็นล้านคงไม่มีค่าเท่าเธอ
ขอบคุณ เจ้าของคลิปทุกคลิปนะที่เราเอามา ให้แฟนคลับ อิงล็อตนะ ได้ ดูกันนะ ก็อย่าลืมนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ